ค่ะ เจนาก็มาหาหน่อไม้ หน่อไม้ไร่นะคะ ไปอัด นี่ไงคะหน่อไม้ หน่อไม้เยอะแยะเลยค่ะ ปีนเขาขึ้นมา นี่ไงคะนี่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ หน่อไม้เยอะแยะเลยค่ะ เห็นไหมคะ FC ทุกท่านคะนี่ ชีวิตของบ้านนอกนะคะ อันนี้ก็เป็นงานอดิเรกของเจนานะคะ คืออยู่บ้านขายของก็เซ็งๆกันหน่อย มีเพื่อนบ้านชวนมาหาหน่อไม้ก็เลยมา มากับแม่น้องมาต่อยนะคะ ค่ะ ว้าย นี่ไงคะหน่อไม้ เยอะจังเลยค่ะ นี่เจนาก็ได้ไปแล้วหนึ่งกระหยัง โอ้ยเอาออกจากกระหยังก็ยากยาก มันอะไรมันเต็มกระหยังแล้วค่ะ เต็มกระหยังเต็มป่า โอ้ยให้ FC ดู ค่ะ นี่ค่ะ สวยจังเลย ค่ะ FC ท่านใดสนใจก็ ทิ้งกังเข้ามาเลยนะคะ ถ้าใครจะซื้อเจนาก็จะขายค่ะ จะจัดส่งไปให้ ค่ะ นี่ไงค่ะ เยอะแยะ อันนี้ยัง มีเปาะยังมีใบนะคะ ภาษาบ้านนอกเรา มากับแม่น้องมาต่อยแม่น้องมาต่อยอยู่ทางนู้นไกล ได้อยู่หน่อไม้น่ะหลายอยู่ได้ มาเลย ฮะ โอ้ยยุงก็เยอะ เสบียงของเจนามาวันนี้นะคะ มีกระเป๋าเป้หนึ่งอันค่ะ กะว่าจะให้เต็มกระเป๋าเป้ใหญ่ ๆ นี่แหละค่ะ เป้ใหญ่ ๆ มีเสบียงก็มีน้ำก็ขึ้นเขามา ขี่มอเตอร์ไซค์ทางก็ยากยากเขากำลัง ทำทางอยู่นะคะ คือยังไม่เสร็จ เจนาก็เลยพา มากับแม่น้องมาต่อยนะคะ ค่ะ หน่อไม้เยอะแยะเลยค่ะ ค่ะ คลิปนี้สั้นๆนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ